สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับ เจอเจอหนึ่งคลิปนะครับ แปลงมันทดลองนะครับ แปลงนี้ ที่ฉีดยาคุมไปนะครับผม เออ มันก็เกิดอยู่นะครับ สองอาทิตย์ครับผม ได้สองอาทิตย์แล้ว แต่หญ้า <laughs> คุมหญ้าโตไม่ได้นะครับ แต่อยู่คุมหญ้าบนร่องนี้ได้อยู่ นะครับ แบบนี้ต้อง เอา นะเดี๋ยวฝนตกเอาคนงานมาจัดการหญ้าบนคูนะครับผมแล้วก็ปัดปัดร่องกลางนะครับ สำเร็จครับแปลงนี้ครับผม โอเคมากนะครับสำเร็จแล้ว สำเร็จเลยนะครับ แปลงนี้ ชัดเจนครับ โอ้เกิดทุกต้นเลยครับ เกิดเกิดทุกต้นนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม โอเคนะครับถือว่าโอเคเลย มันสิบสี่วันสิบห้าวันแล้วครับผม นี่ฮะ โอ้ ต้นเป็นเพี้ยก็มีครับ ต้นหยิกก็มี โอ้ แต่ส่วนมากจะหยิก โอ้เขายังชั่วครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเอ่อ ได้ฉีดอ่าไอตัวกำจัดเพี้ยแมลงไปนะครับ โอ้ถ้าถ้าเอามาฉีดสัก อีกสักรอบนี้น่าคงจะดี แต่แปลงนี้ผมทำ ร่องศูนย์ไปนิดนึงครับผม มันจะติดมันจะติดรถนะครับ แปลงนี้ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวรอฝนมาไม่งั้นก็รอคนงานมา ดาหญ้าร่องกลางจบเลยครับผม เอาเอาเอาหญ้าตรงนี้ครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ขึ้นนะ ส่วนมากจะขึ้นตรงนี้ เพราะว่าหญ้าเดิมนะมันเป็นหญ้าเดิมนะครับหญ้าเดิมไม่ตายนะครับผม หญ้าหญ้าตรงเดิมอะที่ไถไถไถยังไม่ตายแล้วมายกร่องไม่ตาย แต่ไอ้พวกหญ้าขึ้นใหม่เนี่ยไม่ขึ้นเลยครับ ปกติเดี๋ยวโอ้หญ้าเต็มนะครับ อีกแปลงนึง ก่อนก่อนคลิปหน้านี้ฮะไปดูนะครับ ไม่ได้ฉีดยาคุมครับเต็มเลย ได้ผลครับผมทำไรมันแนะนำฉีดยาคุมจบเลยครับผมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สวยงามครับผมแปลงนี้ โอ้ผ่านผ่านผ่านนะครับ รอทำรุ่นมันอย่างเดียวเลยนะครับ ถือว่า ถือว่าโอเคนะ โอเคอยู่หรอกครับผม <laughs> โอเค ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ วันนี้ไปไถก็ไม่ได้ไถครับ อย่างลกเลยครับผม ผ่านกิ้งไปกิ้งมาอยู่ <laughs> มันไม่เข้านะพี่น้อง นะ โอเคครับผม อ่าโดยรวมเกิดดีมากครับผม แปลงนี้ สวัสดีครับ เจอเจออีกหนึ่งคลิปนะครับ พาพี่เอ็มเจ็ดศูนย์มาเที่ยวเล่นนะครับ อันนี้แตงโมนะฮะปลูกแตงโม แตงโมก็เป็นผลแล้วครับ งอกแล้วนี่ นี่ของแปลง ข้าเจ้านะครับ นายทุน โอ้ อันนี้ใส่ปุ๋ยสูตรอะไรเนี่ย แตงโม สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด โอ้ สูตรเร่งสูตรเร่งรัดนะครับ ตารุ่งอรุณนะครับพี่น้องแตงโม รอบแรกน่าจะใส่ปุ๋ยรอบแรกนะ ใส่ปุ๋ยรอบแรก ก็เหมือนมามากบปุ๋ยแล้วก็เอาหญ้าด้วยนะผมว่า กบปุ๋ยแล้วเอาหญ้าด้วย แหวกนะครับผม อ่ะถือว่าโอเคครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ